สวัสดีครับ มาพบกับพวกเราอีกแล้วนะครับ กับช่องเฟ่มั๊ยพี่ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปตะลอนเที่ยวจังหวัดพะเยาแบบ slow life โดยที่แรกที่จะพาไปก็คือ ร้านกาแฟชื่นอุราคาเฟ่เป็นร้านกาแฟที่ร่มรื่นมากๆ บรรยากาศรอบๆร้านจัดตกแต่งด้วยต้นไม้และน้ำตกขนาดใหญ่ทำให้บรรยากาศเย็นมากๆเลยครับ และที่ต่อไปที่เราจะพาเพื่อนๆขึ้นไปนอนท่ามกลางหุบเขาอันแสนสงบก็คือ บ้านสวนศรัณย์ โดยที่นี่จะค่อนข้างเงียบเป็นกันเอง โดยเพื่อนๆสามารถพาครอบครัวไปปิกนิกทำอาหารทานกันได้นะครับ บรรยากาศก็ร่มรื่นเย็นสบาย ชิลมากๆเลยครับ และสถานที่สุดท้ายของทริปนี้ก็คือ บ้านอิงกว๊านคาเฟ่ซึ่งอยู่ติดกับกว๊านพะเยา นั่งจิบเครื่องดื่มไป มองกว๊านพะเยาไป ได้บรรยากาศไปอีกแบบเลยนะครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปชมกันเลย ร้านชื่นอุราคาเฟ่เป็นร้านกาแฟสุดชิลในสวน ตั้งอยู่จังหวัดพะเยา เลยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดพะเยามาประมาณ 200 เมตร ก่อนถึงแยกไฟแดงร่อง 5 เปิดร้านทุกวันตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็น ในช่วงสายๆและช่วงเย็นๆนะครับ บรรยากาศจะดีมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ อาหารและเครื่องดื่มของร้านนี้ก็มีมากมายหลายรูปแบบ ในส่วนของเค้กก็มีให้เลือกเยอะมากๆเลยนะครับ ราคาไม่แพงแถมอร่อยด้วย ยังไงเพื่อนๆต้องลองมาชิมกันดูนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเดินชมรอบๆร้านนะครับ ว่าจะสวยขนาดไหน การจัดตกแต่งของร้านกาแฟชื่นอุราคาเฟ่คอนเซปต์ของทางร้านก็คือ การนั่งจิบเครื่องดื่มเย็นๆในสวนทำให้รอบๆร้าน มีการจัดตกแต่งด้วยต้นไม้น้อยใหญ่นานาชนิด มีทั้งไม้ยืนต้น ไม้ดอก ให้ความร่มรื่นมากๆนะครับ และกิมมิคของร้านนี้ก็คือ การยกเอาน้ำตกขนาดใหญ่มาตั้งกลางร้านด้วยนะครับ ซึ่งทำให้ความเย็นของน้ำตก ช่วยให้ลูกค้าที่นั่งดื่มกาแฟในร้าน รู้สึก relax ไปด้วยเลยนะครับ เราขอบอกว่าเราชอบมุมน้ำตกนี้มากๆ ซึ่งทั้งสวยและร่มรื่นมากๆเลยนะครับ และจุดนี้ไม่พูดถึงเลยไม่ได้นะครับ โดยร้านชื่นอุราคาเฟ่เป็นเนอร์เซอรี่ต้นไม้ หรือพูดง่ายๆก็คือ ทางร้านมีขายต้นไม้ด้วยนะครับ มีต้นไม้ทั่วไป ไม้เมืองหนาว สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ สั่งเครื่องดื่มกันแล้ว ก็อย่าลืมเลือกซื้อต้นไม้ติดไม้ติดมือกลับบ้านไปปลูกกันด้วยนะครับ
เขาบอกว่าให้ไปหาเขาตอนที่เขาเข้าเวรเนี่ยครับ
เราเข้าฝั่งนู้นเพราะเราหลังในสุดไม่เราเข้าหลัง
ถูกทางไหมเนี่ย
ถูก นี่เขาปลูกผักนะคะกินเองเนี่ยที่เขามาทำอาหารให้เรากินอ่ะ
บ้านสวนศรัณย์ตั้งอยู่ตำบลมาง อำเภอเชียงม่วน จังหวัดพะเยา ตั้งอยู่ท่ามกลางหุบเขา มีต้นไม้ล้อมรอบให้ความร่มรื่นร่มเย็นอย่างมากนะครับ มีบริการบ้านพัก เครื่องดื่มและอาหาร โดยก่อนที่เพื่อนๆจะขึ้นมาพักผ่อน จะต้องทำการจองก่อนนะครับ โดยเราจะทิ้งเบอร์ติดต่อไว้ใต้คลิปนะครับเพื่อนๆ เขาบอกว่าเก็บผัก อันนี้คือผักชีนะครับ เพื่อนๆเราสามารถมาเก็บไปได้เลย แล้วก็มี ชื่อไม่ถูกอะต้องกินผัก นี่ก็จับปลาขึ้นไปทำอาหารได้นะครับ ไม่ใช่ การตกแต่งให้สวยงาม นี่ก็จะเป็นบรรยากาศ ได้ยินเสียงน้ำไหลไหมเพื่อนๆ บ้านสวนศรัณย์มีที่พักให้เพื่อนๆหลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นห้องพักที่มีทานน้ำอยู่ด้านหน้า ออกมาจากห้องพักก็สามารถลงเล่นน้ำได้เลย หรือจะเป็นห้องพักโซน private ก็มีนะครับ ในส่วนของคนที่ชอบเต็นท์ทางที่พักก็มีเต็นท์ให้เช่าด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะเก็บภาพบรรยากาศรอบๆที่พักมาให้เพื่อนๆชมกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ส่วนกลางที่เราสามารถมาสั่งอาหารได้นะครับ
ปกติเราอาบน้ำแล้วก็สระผมเอง
พอตกเย็นเราก็ได้นำอาหารสดที่พวกเราได้ไปขับรถหาที่ตลาดนัดของชาวบ้านใกล้ๆบริเวณนี้ออกมาทำอาหารทานกันนะครับ เป็นอาหารง่ายๆ นั่งดื่มนั่งสนทนากันนิดหน่อย ช่วยให้พอบรรเทาความเหนื่อยล้าจากการทำงานได้เยอะเลยทีเดียว พระอาทิตย์ก็ใกล้จะตกดินแล้ว เดี๋ยวพวกเราขอตัวไปอาบน้ำนอนก่อนนะครับ
นี่ครั้งแรกเหมือนกัน
<laughs> สตาร์ฟแห้งไงมันก็ต้องแห้ง
ใช่มันไม่ใช่หรอก
และ station สุดท้ายของทริป Phayao ก็คือ บ้านอิงกว๊าน Bar and Cafe โดยร้านนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลเวียง อำเภอเมือง จังหวัด Phayao อยู่ติดกับกว๊านพะเยาเลยนะครับเพื่อนๆ โดยวันอาทิตย์จนถึงวันพฤหัส ร้านจะเปิดตั้งแต่ 10 โมงจนถึง 4 ทุ่ม แต่ถ้าเป็นวันศุกร์และวันเสาร์ ร้านจะเปิดตั้งแต่ 10 โมงจนถึง 5 ทุ่มนะครับ บริเวณด้านในของร้านมีการจัดตกแต่งได้มินิมอลมากๆเลยนะครับ โดยการใช้โทนสีขาวและ earth tone มีมุมสวยๆให้เพื่อนๆได้ถ่ายรูปเยอะมาก ซึ่งเหมาะกับสายฮิปสเตอร์อย่างเรามากๆเลยนะครับเพื่อนๆ
อันนี้คุณน้าใช่ไหมที่ คุณน้าอันนี้คุณน้ายังบอกไหมคุณน้า
ร้านสุดชิลร้านนี้เป็นร้านที่ราคาเครื่องดื่มหลักสิบแต่วิวหลักล้านเลยนะครับ เพราะเราสามารถนั่งจิบเครื่องดื่มมองดูวิวกว๊านพะเยาได้ หรือถ้าเรามาในช่วงเย็นๆ เราจะได้มองเห็นดวงอาทิตย์รับขอบฟ้าได้ด้วย ซึ่งโรแมนติกมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ ตอนแรกคิดว่ามันแดดมันจะไม่หนาว
อ๋อเขาสูบน้ำมาเล่นกันเนี่ย
ใช่ครับ เขาต่อท่อให้เลยครับ 2 ชั่วโมงกว่าจะได้ออกครับ
เว้นฉากนี้ไป อุ้ยอันนั้นอะไรอาจารย์ อันนั้นบ้านคนเหรอ
ไม่ใช่ครับวัดกลางน้ำหรือเปล่าไม่รู้ครับ เขาไปเจอวัดอยู่
อ๋อเฮ้ยมีคนนั่งเรือ
ครั้งหน้าเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนอีก อย่าลืมติดตามกันนะครับอ้อและก่อนไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ